แทงเอาแทงเอา นี่ ปาด ปาด
ไม่ซะอีก
สบายดีทุกคนสบายดีในตอนแรงๆนี่กะมาพบมาพอกับช่องสาวสีอีแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้สาวสีสิพาพี่พาน้องไปหาลูกไม้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ หลังจากกินปูกินปลาหลายมื้อหลายวันแล้วพี่น้องเอ้ยยังกินแกงลูกไม้ก็เลยไปหาลูกไม้มื้อนี้พี่น้องไปกับสปา คนขี้ลายนี่ สบายดีแน่
สบายดี ที่เก่งมาเจอกัน
สบายดีสปาคนขี้ลายไปกับไปกับสปาคนขี้ลายละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ได้เนี่ยแม่นั่นละ ไอ้ฟ้าขี้ลายขี้ลายไปสปา
แม่นละ
เสียใจไหมที่เกิดมาขี้เหร่
ก็ไม่ได้เสียใจ
เอากลับไปหาตั้งแค่บ้านคือเก้าพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นน้ำสาวสีเลยว่ามันไปหาไหม หน้าแรงมันชีได้หรือไม่ได้เองว่าผลผลก็มีตกแต่หึงๆแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ยานมันมีอ้อนะ ถ้ามีอ้อก็กินไปจะปลาแรงจับแจ้วบ่ เยี่ยมบาแล้ว นี่ พี่เลือนมันละมีคนกับมันเยอะ <laughs> ลมแล้วนี่ <laughs> สิเลือได้ชักโดงนะ อ่ะกุ้ย นี่โดง เพราะว่าเขาหากะหาพี่น้องเอ้ยเพราะมันเป็นหน้าแรงแน่เนาะ ก็มันมีอ้อพี่น้องเอ้ย สี่หมู่เลยเขาบอกมานี้นะพี่น้องเอ้ย สี่หมู่เข้าเก้าหมู่อ้อละมันเลยมีมีได้จากโด่งทุกคนเลย ไปหาไรเลอร์บันนี้สปาเฮา ฮะ
หากินอะไรอื่น
หาแล้วเลออะไรอื่น
หาเก็บผักเก็บหญ้า
เก็บผักเก็บเนี่ย ไปต่อทุกคนเลย หาหน่อไม้มีมีมีวีแววได้ <laughs> เพราะว่า สามสี่หมู่หาแล้วมันนี้เขาเจ้าเอาแล้วก็เป็นเป็นไปหาเก็บผักบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปหาเก็บผักเมื่อซุปใส่เห็ดกระแดงบัดนี้ หาเก็บผักอยู่บุญละอยู่หน้า ต้องเลิกนี่วะ
เลยได้ไหมไม่บอกไม่บอก
อืม แม่งทางนี้ก็ทุกคนเลยเป็ดไก่หน้ากับเจ้านะ ลายขนาด โหลิเป็ดไก่นึง เจ้ามาเก็บผลนะ อืม ข้อยก็บอกอย่ามาเก็บผักเนาะได้นะ แถวนี้บอกผักเนาะนะ เออ เก็บมานึ่งบ่ ทำยาฮัดเบ้าอันแถวเลินผักเนาะนะ พอแถว นั้นยาอึ่งนะวะ ให้ลายแล้วบ่
พ่อ พ่อจะหากันมา
ให้ก็มาติ อืม มีถุงแง่นี้บอกผักเนาะนะ
จักเลยเคยก็เคยมาเกิดประมาณนี้
เออป่ายางกำลังมีท่าน
จะงามบัดนี้
ยางจ้า พอขี้แว่นกับมีบ่นี่นะ นี่ทุกคน ผักเนาะ อืม อืม ก็เอาบุกโง่น่ะลายเนาะผักเนาะนั่นนะ มันปีนี้เพิ่นมีมี สี่โมงยังหอนอยู่พี่น้องเอ้ย คืองาม แถวเนอค่อยนี่ก็มีเด้ เอาไหม หาเอาไหมแถวนี้ลายไป แทงเอาแทงเอาแล้วนี่ มัน นี่พี่พี่พี่ งามบันนี่ อืม แต่เมืองราคาแพง
จะไปขายแล้วแม่เจ้าก็แม่มีได้เงินบ่
เงาะนี่ เพิ่มมีได้เงิน
ซื้อมี เว้ย เฮาก็สิเอาแต่ตัวงามๆเนาะถึงขี้ลายเฮาสิบ่เอาเอาให้มันงามคือคน
อืม
บอกคนขี้ลายเอาผักก็ต้องเอางาม
ไก่ขี้ยอหางผู้เดียวเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ไก่ขี้กับยอหางผู้เดียว นี่
เธอได้กบมา
มีแต่อันงามๆทุกคนเลย มือซุปใส่เห็ดกระแดงสุดยอดคำแซ่บเลยแหละ อันนี้ก็เอานะจอน งามทุกคนเลย งามอะไร ผักเนาะนี่ กินกับป่นกับปูหูยายหายไม่ได้เอาเสียมคู่กับปูมากินกับเลยเนาะ ก็อึ้งไปก็ไม่ได้ยืมเสียมนะมันก็ อืมทุกคน ข้ามงามมันอยู่ในผักเนาะนี่มีวิตามินนำทุกคน เป็นคือเลย อืม ตีต่อตีต่อ งาม น้องงาม น้องเอาก็ได้เครื่องคู่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ไม่ลายนะ กินก็มีเม็ด เดี๋ยวเอาจากหน้ากระชีได้เมื่อละ เป็นชะปาคนขี้เลเก็บต่อ <laughs> เป็นชะปาคนขี้เลเก็บต่อ
คนกิเลสเนี่ยเนี่ยเลยกิเลสนะไหม
ขี้เลก็ขี้ลาย
แม่นบ่
<laughs>
แม่นบ่ขี้ขี้หลายนะ
นี่ก็งามงามทุกคนเลยเงาะนี่ อ่าวันนี้ได้ด้วยสปา
หอน
ปลาพอแล้ว พอครอบครัวของคนน้อย เท่นอย่าเมื่อป่ะป้า เอามือนึงเจ้าไปเลยเจ้านะ เออ
นี่เฮาเฮาไปจำเจียวไปเลยเฮาก็เจียวประเด็ก ประเด็กปลา
เจ้าปลาเห็นมันงามเอาอยู่มีญาติทุกคนเลย อันนี้ก็งามนะ
แล้วก็กบมันก็
ป้าพี่น้องเมื่อได้ปะนี้ <laughs> พักนอกก็ได้หลายได้พี่น้อง เมื่อกะ สีแซเฮ็ดกระแดงซุปเสิร์ฟผักนอกมานี่พี่น้อง กินแบบมีมีเลือดมานี่ มีมีเลือดแต่ว่ามีวิตามินหลายทุกคนเลยผักนอกนี่เนาะ นี่ผักที่เล็กตัวอ่อนๆเลยพี่น้อง แต่มีนอ้อมเสื้อ <laughs> พี่น้องอันนี้ก็เอากับแบ่งข้าวหญ้าอันนี้เนาะ เขาเป็น กับกินกับพ่อหญ้า
กับจุง
เออ
จุง
ชุบจุ้งบอกมานี่นะ
จุบจุงมานี่กับจุบจุง
อีไฟไว้นะ
อีไฟ
พ่อปกคักก็ได้จ้ะ เฮ็ดอีวนัว
แล้วไป นี่มันปิวไป
อีไฟกัดอยู่บ่ช่วงละกัดอีฮอนเนาะ
กัดละ
อากาศมันฮอนกัดนั่นเลย ขนาวใช่ไหม นะ เดี๋ยวห้านมผ้าอย่าเข็นนี่
นมผ้าผ้าห่มผ้านม
เออ เฮ็ดพนม
เออ
ขันย่ำฮอนจะเยอะเคยจะมิดพนมขันย่ำหนาวเชอะย่างกันอยู่แล้วปอนปอนอะ
เนี่ย นะ
ประมาณนี้แล้วพี่น้องไอ้ปอนก็เล่นเล่น
ทำเรามีการ เจ้าแบบนี้กินบ่
ยำไม่ได้ กินกับพักกิน
พักไอ้ที่พักนะ <laughs> เป็นว่ากินกับพักกิน
ยมนี่ ในยำ
นะ พอแล้วบ่
พอแล้ว
ไปเอาห้าสิบเลยน้ำมันนะ
มาแล้วเลยหันก็เอามาขึ้นยามืออื่นก็
เอาลิตรนึง
เอามาเอาลิตรนึงนี่ไป
กินข้าวไปเลย
น้ำมันเม็ดพี่น้องไอ้มาฮอตอันบ้านน้อยกับน้ำมันเม็ดเสียวเฮ้ยจะปารับเงินน้ำยาไปซื้อน้ำมัน <laughs> มีถึงเงินมันจะกีบมันเม็ดพอดี
ที่ทางแม่ที่ละ
ไปตึกน้ำต่อบ่
เอาไปคุณดู
<laughs> ไปไปเอาอันกระตุกไปตึกน้ำต่อเดี๋ยวแม่นึ่งข้าวท่า ดังไฟก่อนทุกคนเลย ไฟนึ่งข้ามท่าสปามันก่อนสปามันไปตึกน้ำนะ เลยบ่งก็ไม่ทันได้ล้างพี่น้อง เลิกแต่เฮ็ดแล้วก็เอาหาลงไม้ เอาหาลงไม้แล้วก็ มีได้ลงไม้ มีได้ลงไม้แล้วก็ต่อจะไปเก็บผัก มาพันน้ำมันเม็ด รถกะ โอ้ย นึ่งข้าว สีเบิ่งผักใส่สีก่อนพี่น้อง แบ่งข้าวหญ้าได้ แบ่งข้าวหญ้าสั้นแล้วก็หญ้าอยู่เฮือนหัน คนละยุบ อันนี้ก็เลิกเลิกกินแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้ามีแบ่งข้าวหญ้าสองพูดก็ คือละคือละลายกันนี่แต่ว่าช่ำนี้ก็ เพิ่นจะสีก็กินมีเมิดแล้วล่ะพี่น้อง ชุดโลแห้งมีมักแบบ กินผักกินหญ้าอยู่นะ เพื่อนเจ้าซีเนี่ยมักกิน กินผัก นี่จะซีไปล้างก่อน ล้างเสียน้ำมันเปื่อยให้ดินเปื่อยแล้วก็ล้าง อาบน้ำแล้วไปก่อน แล้วบ่ นี่ทุกคน หลังจากสสีล้างสะอาดสะอาดแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็สสีกับสีเซเฮ็ดชื่อ เฮ็ดกระแดงทุกคนเลย บอกเฮ็ดกระแดงกันยังอ่อนอยู่ เฮ็ดกระแดงมาแต่บ้านไม่เท้าเมื่อวานนี้ละ สสีเมื่อว่าเพิ่นว่า เอาบ่เฮ็ดกระแดงสสีว่าเอานะ แล้วซุปเสื้อผักพี่เลยก็แซ่บพี่น้องไอ้สาวสีก็เลยเอามานะ ยังอ่อนๆอยู่เลยทุกคนเลย อ๋ออันซุปเสื้อผักพี่เลยก็แซ่บว่ะ เอาเมื่อซุปล้อมเบิ้งว่ะสาวสีก็เลยเอามาซุปนะ นะ แซ่บแป๊บเดียวมันก็อ่อนเลยนะ เสียจังน้อยสาวสีจะมาซอย เจ้าปลาเพิ่นก็มาตึกน้ำพี่น้อง
แห้งตุก
ทอดชะอู ถ้อยกล่องกืออยู่
เป็นผู้หญิงก็ซ้ำผู้ชายซ้ำผู้ชายพี่น้องเอ้ย เป็นตึกน้ำกับเป็ดมีเบอร์มากในบ่ตู่
<laughs> เพิ่มเพิ่มมากตัวกีฬา <laughs>
มันกีฬาก็เก่งเนาะตึกน้ำก็ได้สับกับผู้ชายยอมตุกกระเพ
เบอร์ มีได้ไปกินพี่เลย
จะไม่ได้นะ
โอ้โหจะสีก่อนพี่น้อง อืมกำลังไอเฮิรนสลีสลอยสลิดสลอย เบิ่งเห็ดกระแดงจะสีก่อน อ่อนแล้วยัง อ่อนแล้วได้ทุกคนเลยนะ เดี๋ยวจะสีซอยก่อน ซอยก่อน
ไม่เราเยอะไม่เรากินได้บ่
นี่เลย
ไม่เรากินได้บ่นึกครับ
มันเก็บมันเถอะลูกเคยมันจังวะ
อืมจ้างเท่าการเท่าลืนไหม
นี่ โลละสิบพัน ยังแกะในมันออก
แบบ ไม่เท่าเขาเป็นอย่างนี้ดีเนาะ แทะแทะถือ
วินแต่เฮิรนกับทงหนึ่งซ้ำนี้นะคือปะนุ่น สองทงปุ๊บนี่สามโลสามสิบ
ว่าเลยกะ ได้บ่นะแม่เงินเฮามื้ออื่นเนาะ ว่ามือแล้วว่าอยู่ลงมือ
หมูเฮ็ดตัว
พาอิสโนไปซื้อเค้ก
คือประมาณนี้นะ นะคะก็จะซอยทุกคนเลย ซอยค่ะมันได้ซอยแรกนะ นี่ แล้วทุกคนเอ้ย นี่ทุกคน อันนี้เห็ดกระแดงค่ะ ซอยเรียบเรียบร้อย นี่คือผักทุกคนเลย เดี๋ยวจะ อันนี้ เราจะต้มอันนี้ก่อนต้มเห็ดก่อนประมาณเห็ดสุกแล้วก็สาวสีกะจีเอาผักลงตำลังนะ เอาผักลงตำลัง ชุบมินิเม็ดได้ทุกคนเลย อันนี้เนี่ย ล้างกินกับอันนี้ ทำงามพี่น้องมา
เอ้น้ำนั่น
ล้างหม้อกูก็ตัด เป็นแห้งก็ เป็นแห้งก็ โอ้ข้าวหน้าโคกนี่แข็งแล้ว กินข้าวแข็งแล้วข้าวหน้าโคก โอ้ย โอ้ย นี่เราจะขางหม้อก้อนพี่น้องเอ้ย แป้งโน่ น้ำปลาแดะเนาะ คือ เดี๋ยวจะสีเอา เห็ดลงก่อนนะ นี่ เห็ด ขโลนก่อนทุกคนเลย ป้าตัวทุกคนเลยเห็ดกระสุกแล้วล่ะเดี๋ยวจะสีเสื้อ นั่นเลย เสื้อผักเลย เสื้อผัก ปรุงเลย เย็น เอาน้ำออก เพื่อน้ำเจเลเจเลแล้วก็มาซุปบัดนี้ทุกคนเลยเสื้อผักโบหอมเสื้อกระไม้พี่เลยแล้วก็เลว นี่ อันนี้จะสีจะโคปลาน้อยนะ ใส่เลย ปลามาหอยมาคิดเทพมาคิดได้ไหม ปลาน้อยคิดเตะ ปลาซิวขี้น้อยปลาอันซิวน้อยๆอันนั้นพี่น้อง ปนกับจุ้งจุ้งจุ้งมัด ลึกละมาแรง อีซีมาช่วย บัวผักก่อน เย็นๆแล้วพี่น้อง ชิมก่อน ไม่ใช่ปรุงชิมก่อน แบบ กับเฮ็ดเฮ็ดมันแก่นะทุกคนนะ พี่น้อย <laughs> ตำมังคีกระยิม ฟืนในแห้วงาม ไปดัดฟันมาเด้ ทีนี้
แห้งอยู่
ทีนี้แม่อยู่เด้อสองเสียนเด้ออย่าลืมกดเป็นต้นมาใส่เด้อ
เอาปัญญาสิเด้
ตอนปรุงทุกคนนะ พริกผง แป้งนัว ตามด้วยข้าวโพดทุกคน สุปผักกาดสุปผักพี่น้อยสุปผักเสื้อเห็ดนะ เห็ดเห็ดอ่อนอ่อนพี่น้องไอ้มันนี่นะ ผักเอา ผักกาผักอันหำห้อหรือว่าผักหอมเปลี่ยนแล้วพี่น้องไอ้ ก็ผักอันเสริมน้ำ ผักโบน้ำผักหอมเจ้าสีน่ะมันแก่มาละ ล่นเลย มาชิมก่อนทุกคนเลย ชิมชิมคำใหญ่ๆเลย แซ่บพี่น้อง แล้วจางยังไง ตื้มเกลือจังไรก็โอเคละ เวลาจะมีน้ำปลาไม่ชื่อน้ำปลามากินทุกคนเลย เอาไปเมืองเขาเลยก็ ไม่ได้ชื่อ งดนั่งชื่อ ชื่อเกลือก็ ตัดเลยได้ทุกคนได้บัดนี้นะ ของธรรมชาติมีวิตามินผมพี่น้องอะไรนี่นะ ล้นจานทุกคน เพราะมันมีลายล้นจาน โคจะซีกินได้สามมือพูดแล้วนี่ ปาดตัว หน้าตาทุกคน ซุปผักเจอเห็ดทุกคนหน้าตาเป็นแต่แซ่บแห้ง ปะปะพี่น้องกินเลยได้บัดนี้ได้ นี่พี่น้องของอยู่ของกินเขาก็ เลวแล้วได้นี่ นี่ชุบเห็ดถ้าผู้เลินมักเผ็ดแล้วก็กลับเอาได้นี่ อันนี้ก็ ออกกุ้งมัดพี่น้องกับปลาซิวแยะนะ นี่แก้วจ้ำ อืมข้าวก็จะแข็งสักหน่อย
ชื่อเป็นไหมนะ
ปาดตัว
ชื่อเก่งไหมอยู่ตรง
ไม่ซะอี
เดี๋ยวเราไปหาไหมนี่
เลย
อืมได้มา
โอ้ได้กินแกงไม้อยู่ได้
ค่ะที่เขาก็ได้หรือไม่เนี่ยส่วนคำแดง พี่แพมไปเก็บพักเนาะ
ก็เหลือข้างในข้างในข้างในเอาปิด
พญาดก
นอกมาข้างในเลย ข้างนอกนะ เยอะ
ไม่ใช่มาคิด เนี่ยทำเอาไปหน่อยก็ มีวิตามินกินผักหน่อย
โอ้ย ชี้ชม
อืม มันรุ่งหลายที่หลายอย่างอยู่
กินเยอะกว่าวิตามินได้
ปักที่ชมเนี่ย
ผักเนาะ
อืม อืมชม
ต้มเดียว
หวาน ขม
ขม กระตัน
ทุ่งใหญ่ได้เท่านี้อ่ะ ละเลยลุงห้ามนี้จะไอ้พระ ใหญ่จังไม่ใช่สุญญ์เนาะถ้ามองกินว่ะ อย่าพาเลย ตัวนั้นเป็นตาเด็ดนั่น ยังกำ โอเคทุกคน ซุปเห็ดนี่กะถ้าผู้เริ่มมีเคยกินกะ ลองซุปเบิ่งพี่น้องไง ซุปเห็ดเชิญผักเนาะเนาะ ซุปเห็ดกระด้างนี่เนาะ ดูแซ่บพี่น้อย แซ่บไปเป็นอาหารอี แบบบ้านๆเฮานี่นะ แล้วก็มีวิตามินนำทุกคนเลย เอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากสำนี้ก็เนาะคลิปหน้าพอได้ไหมขอบคุณที่ติดตามรับชมตลอดมาเด้อบ๊ายบาย บายก่อน